สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาคุยกันเกี่ยวกับปัญหาสิวอักเสบค่ะ แต่ว่าจะเป็นมุมมองแบบธรรมชาติไม่ต้องพึ่งยาเสมอไป
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันเรื่องโปรไบโอติกเนี่ยแหละครับ ที่เขาว่าเป็นจุลินทรีย์ตัวดีๆอะนะ ว่ามันจะมาช่วยเรื่องสิวอักเสบได้ยังไง จากข้อมูลที่เราไปหามาครับ
น่าสนใจค่ะ มาลองดูกันเลยนะคะว่าข้อมูลมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องสิวอักเสบกันก่อน คือปัจจัยหลักๆ เลยเนี่ย มันเกิดจากแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อ C. acnes ครับ
อ๋อค่ะ ตัวที่อยู่บนผิวเรานี่เอง
ใช่ครับ ปกติมันก็อยู่บนผิวเรานี่แหละ แต่พอมีอะไรไปกระตุ้นให้มันโตเยอะขึ้นในรูขุมขนที่อุดตันเนี่ย มันจะสร้างเอนไซม์ขึ้นมาครับ ไปย่อยไขมัน
ค่ะ
แล้วทีนี้พอย่อยไขมันปุ๊บ มันก็เกิดเป็นกรดไขมันอิสระ ซึ่งไอตัวนี้แหละครับ ที่ไปกระตุ้นให้ผิวหนังเราเกิดการอักเสบ เป็นตุ่มแดงๆขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ตัวการหลักเลย แล้วปัจจัยอื่น ๆ ที่ไปกระตุ้นมันล่ะคะ แบบว่านอกจากตัวแบคทีเรียเองมีอะไรอีกมั่งคะ
ก็มีครับ อย่างเรื่องฮอร์โมน อันนี้ชัดเจน โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่น หรือว่าการที่เราไปยุ่งกับสิว ไปบีบไปแกะมันเนี่ยครับ
อันนี้ห้ามใจยากจริง ๆ ค่ะ บางทีเห็นแล้วมันอดไม่ได้
จริงครับ แต่ว่าการบีบแกะเนี่ยมันอาจจะทำให้สิ่งสกปรกเข้าไปเพิ่ม หรือเกิดการอักเสบที่มันลุกลามมากขึ้นได้นะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ อย่างเช่นพวกอาหารไขมันสูงๆ ความเครียดสะสมพักผ่อนน้อย
อืมหือ
หรือแม้แต่ยาบางชนิดก็มีส่วนกระตุ้นได้เหมือนกันครับ
โห ครบเลยนะคะ แล้วสิวอักเสบที่ว่านี่มันก็มีหลายแบบใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ตุ่มแดงๆอย่างเดียว
ใช่ครับ มีหลายระดับเลยตั้งแต่ตุ่มแดงๆ เล็ก ๆ ที่เรียกว่า papule นะครับ หรือถ้ามีหนองก็เรียก pustule
ค่ะ
ไปจนถึงแบบที่เป็นก้อนใหญ่ ๆ ลึกๆ ใต้ผิวหนัง อันนั้นจะอักเสบรุนแรงหน่อย ที่เราเรียกสิวหัวช้างนั่นแหละครับ
ค่ะ พอเห็นภาพรวมเรื่องสิวอักเสบแล้ว ทีนี้ประเด็นสำคัญของเราวันนี้คือ แล้วเจ้าโพรไบโอติกเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวได้ยังไงฮะ คือปกติจะได้ยินว่าดีต่อลำไส้
ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ตีพิมพ์เมื่อปี 2021 ไม่นานมานี้เอง
ค่ะ
เขาศึกษาโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยเลยนะครับ ชื่อว่า Lactobacillus paracasei MES MSC 391
หูสายพันธุ์ไทยด้วย
ใช่ครับ แล้วเขาก็ทดลองในอาสาสมัครที่มีปัญหาสิวอักเสบจริง ๆ เลย ผลออกมาเนี่ยพบว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์นี้มันช่วยลดการอักเสบของสิวได้จริงครับ แล้วก็แบบว่าบรรเทาความรุนแรงลงได้ด้วยอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย
ว้าว ดีจังเลยค่ะ แล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
ที่สำคัญคือไม่พบผลข้างเคียงด้วยครับในงานวิจัยนี้
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่ามันมีกลไกอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันจากลำไส้ไปถึงผิวหนังได้เลย
ถูกต้องครับ เขาเรียกกันว่า gut skin axis นะครับ เป็นแกนเชื่อมโยงกันระหว่างสุขภาพลำไส้กับสุขภาพผิวหนัง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังศึกษากันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
สำหรับกลไกที่งานวิจัยนี้เจาะจงลงไปเนี่ย คือเขาพบว่าโปรไบโอติก L. Paracasei MSMC 391 ตัวนี้ มันไปช่วยลดระดับของสารตัวหนึ่งครับ ชื่อ TNF alpha
TNF alpha
ครับ มันเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบตัวสำคัญในร่างกายเราเลย พอสารตัวนี้มันลดลง การอักเสบที่ผิวหนังมันก็เลยลดลงตามไปด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจกลไกแล้วค่ะ ลดตัวกระตุ้นการอักเสบโดยตรงเลย
ประมาณนั้นครับ แล้วนอกเหนือจากเรื่องลดอักเสบโดยตรงแล้วเนี่ย การที่เรามีโปรไบโอติกดีๆ ไปช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ มันก็ส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยนะครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลดีต่อผิวทางอ้อมได้อีก
ฟังดูเป็นทางเลือกจากธรรมชาติที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าถ้าเราจะเลือกใช้โปรไบโอติกส์เพื่อช่วยเรื่องสิวอักเสบเนี่ย ก็คือต้องดูที่สายพันธุ์เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าตัวไหนก็ได้
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เพราะโปรไบโอติกแต่ละสายพันธุ์เนี่ยคุณสมบัติมันต่างกันครับ เราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันน่าเชื่อถือ มีงานวิจัยรองรับ แล้วก็ระบุสายพันธุ์ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นสายพันธุ์ที่พิสูจน์แล้วว่ามันช่วยเรื่องลดการอักเสบได้จริง อย่างในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์หนึ่งครับ ชื่อ Winona Probio สูตร 1 MSMC
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเขาใช้จุลินทรีย์มีชีวิตสายพันธุ์ L. Paracasei MSMC 391 ตัวนี้เลย ที่พัฒนาโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านโปรไบโอติก ของคณะแพทย์มสว โดยตรงเลยครับ
อืม ก็ดูน่าเชื่อถือมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมาจากสถาบันการแพทย์โดยตรงเลย
ครับ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งจากธรรมชาติที่จะช่วยดูแลปัญหาสิวอักเสบจากข้างในร่างกายเราเองครับ
วันนี้ก็ได้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องโปรไบโอติกส์กับสิวอักเสบเนี่ย หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ
ครับ ก็นับว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ในการดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ วันนี้นะครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วความเชื่อมโยงระหว่างสุขภาพลำไส้กับสุขภาพผิวหนัง หรือ Gut Skin Axis ที่คุณหมอพูดถึงเนี่ย เป็นอะไรที่น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังมีการศึกษาเรื่องนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ อนาคตอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจออกมาอีกเยอะเลยอะ
ค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนสำหรับการนำข้อมูลดีๆ แบบนี้มาฝากกันอีกนะคะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ